อ่ะพร้อมแล้วย้ายหางแล้วเรียบร้อย
ดึงดึงดึงว่าตารางหน่อยให้เชือกมันตึง
นี่ขนาดเยอะแล้วนี่ เฮ้ยนี่บ่ตกอ่ะ อู้
ไม่จะร้อนแล้วหยุดแล้ว
บ่าวรุ่งอีสานมักม่วน สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมคลิปนี้เป็นคลิปว่าวคลิปแรกนะครับของช่อง YouTube นะครับเขาฤดูกาลว่าวแล้วนะครับคลิปนี้ผมถ่ายอยู่ที่บ้านสง่างามอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมผมมา มิทติ้งว่าวน้อยๆนะครับอยู่ทางนี้นะครับ มิทติ้งว่าวเป็นมนัดกระชับมิตรของพวกนัดของเอ่อพี่เก๋งสายหมัวนะครับ งานมิทติ้งน้อยๆแต่ว่าว่าวบ่น้อยนะครับผมอ่าที่ผมมา มาเบิ่งเนี่ย นี่ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งว่าวใหญ่แบบนี้บ่ต่ำแต่ห้าโตนะครับอันนี้หกเมตรอันนี้เจ็ดเมตรครึ่งนะครับพุ่นอันพุ่นแปดเมตรนะครับ นี่มาเบิ่งเลย นี่สองตัวนี่ติดไฟแต่ว่าตัวนั้นที่เพิ่นประกอบอยู่นั่นบ่ทันได้ติดไฟนะครับอันนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นสามเมตร ติดไฟคือกันนะครับนี่มาแรงนี่เขาสิได้เบิ่งกันว่า มาแรงนี่เขาสิได้เบิ่งกันนะครับไฟข้างบน เต็มท้องฟ้าแน่นอน อ่ามันอาจจะงานมวยใหญ่คือจังอ่างานหวยล่างานวาวมาอีกแล้วครับว่าวใหญ่ นี่
ของน้องเลียครับ
นี่ตลดใหญ่ๆแนวนี้เลยเด้อมื้อนี้ ขนาดเป็นนักกระชับมิตรมิตติ้งแบบนี้น้อยนะ อันนี้เจ็ดเมตร โอ้มีแต่หกเมตรเจ็ดเมตรเลย สวัสดีครับโอ้ย
แฟนเรื่องของใคร
อันนี้ อันนี้ประมาณสี่เมตร
สามเมตรหกสิบครับ
สามเมตรหกสิบ อันนี้เจ็ดเมตรรุ่นเจ็ดเมตรนี่มีอยู่
พี่ฤทธิ์
มีอยู่สอง
ไปว่านครเลยปะไป
แปดเมตรมีอยู่
ไปไปเอาทีเดียวเลยปะ
สอง
ปะไปตอนนี้แหละ
มันก็จะมีแบบหกเมตรครึ่งเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรครึ่งแปดเมตรเนาะ
เดิน เดินไปเอาตอนนี้แหละปะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดฮะมั่นแท้ละมื้อนี้บาดนี้ อันนี้คือผู้นะครับที่จะใส่ข่างมันเป็นหูมันก็ว่าได้นะ
ตัวสีเหลืองสีครับแต่ว่าผมไม่ได้ขายนะ
ตัวสีเหลือง โอ้
ผมไม่ได้เน้นทำขายเปล่าครับใช่ครับ
อันนี้อันนี้จะปล่อยเลยใช่ไหม อ่าเดี๋ยวไปเบิ้ง
ว่า
ไปเบิ้งตัวสีเหลืองนะครับสีเหลืองกี่เมตรเนี่ย
เคยโดนบีบ
โอ้สีเหลืองหกเมตร ครับไปจะปล่อยตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกัน แต่ตัวนี้หกเมตรนี่ผมเคยเห็นดึงอยู่นะครับแต่ว่ารุ่นที่ผมก็เคยเห็นแล่นเลยคือรุ่นอันนี้เจ็ดเมตรครึ่งอันนั้นแปดเมตรนะครับ เดี๋ยวจึงรอเบิ่งน้ำกัน ผมก็สิลองดึงเบิ่งว่า รู้สึกจังใดนะครับ แต่แค่แค่รุ่นน้อยๆสามเมตรก็ดึงแห้งแล้วนะครับนี่หกเมตรเจ็ดเมตรครึ่งแปดเมตรโอ้ ยอดอลังการ ตอนนี้ก็เริ่ม จะมืดแล้วนะครับ พอดีล่ะปล่อยขึ้นเบิดก็สิเบิ่งไฟนำกันแรง ว่าวใหญ่ๆจังซี่เนี่ย นี่
ครับตัวใหญ่โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับทีมงานเนี่ยโอเคครับสวัสดีครับผม
สนุว่าว อันนี้ใส่พอมีเสียงซื่อๆได้ครับที่จริงเนี่ยบ่ใส่ก็ได้อันนี้คือหางนะครับหางอะไรครับ
มา ไอ
หางสะท้อนแสง
ถ้าถ้าเราไปปล่อยทุ่งนาเหรอ
หางสะท้อนแสง ขึ้นไปแล้วส่องไฟใส่มันก็จะเป็นแบบเหลี่ยมปุ๊บๆวิธีใส่ก็ง่ายๆเนี่ยเอาแค่บรรทัดเสียบแล้วก็ สอดใส่ เนี่ย แค่เนี่ย ง่าย ง่าย แค่บ่ออกก็ตัดออกเลย อันนี้เพิ่นจะติดไฟขึ้นไปเลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็น power bank เสียบไปเลยเชือกนี่นะครับเชือกยาวกี่เมตรพี่อันนี้
อันนี้เราหกหกร้อยเมตร
ยาวหกร้อยเมตร
สี่ม้วนสี่
ม้วนกี่มิลครับ
สามจุดห้า
สามจุดห้า มิลเป็นเชือกสายพานขนาด สามจุดห้า มิลนะครับใหญ่แห้ง ผู้ใดดึงลงมือเปล่าได้ใส่ก็ได้ว่า ตัวแรกนะครับตัวนี้เพิ่นเพิ่นปล่อยดูนะครับ อยู่สอดแจ้งตลอดเลยตัวนี้
ทอนมาปล่อยว่าวไปก่อนพี่ทอน
แล้วก็ตัวเจ็ดเมตรครึ่งพี่ปล่อยยัง
ทอน ปล่อยหลายรอบแล้วครับ
ปล่อยหลายรอบแล้วแต่ว่าตัวแปดเมตรยังไม่ได้ปล่อยใช่ไหมครับ
ทอน ใช่ ตัวเจ็ดเมตรครึ่งนี้
ทอน
แต่อีกครั้ง
ปล่อยว่าไว้ก่อน
ลานโตต้าอุบลแล้วเรียบร้อย
ตอนนี้เพิ่นพร้อมที่จะปล่อยแล้วนะครับเพิ่นเชือกเพิ่นยาวแล้วก็ตอก
สอดแจ้ง
ล้างไว้ล้างไว้แล้ว เฮ้ยแบบอันนี้แทบจะบ่ได้แล่นหรอกเพราะว่าแค่ปล่อยขึ้นซื่อๆก็ นี่เห็นบ่มันมันไงมันต้านลมมันอันนี้ แบบจับไว้ซื่อๆก็พอแล้วคนแล่นนี่มีสองคน มีสองคน ดีด้วยนะครับ
เล่นเล่นช่วยหน่อยเล่น
เดี๋ยวช่วยกันดูหน่อย
ไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคประคองไว้ประคองไว้
ปล่อยเอาโอ้
ประคองไว้เด้อ
ล้มนะครับล้มนะครับ
โอเคเวียงเวียงเวียง
แต่ว่ารู้ตลกตลกแล้ว เดี๋ยวก็ไปแล้วไปแล้วดึงไม่ไหวครับดึงแรงมากนะครับ มันดึงแรงมากนะครับผม ธรรมดานะครับ นี่ครับนี่ครับ ทิ้งไปแล้วนะไปแล้วครับไปแล้วครับ
นี่คือการคุมว่าวที่ถูก
โอ้โหเป็นตะเมือยแห้งขนาด
อย่าดึงอย่าดึงชวดดึงชวดมันจะลาก
โอ้ สวยงามแห้งพี่น้องเมื่อกี้
แรงนะครับหมดแรงนะครับนะครับนะครับ
เดี๋ยวเหลือตัวเจ็ดไม่ได้ทำไงทีนี้
อ่า หมดแรงนะครับหมดแรงหมดแรงนะครับ
ครับครับอันนี้คือช่วยตอนช่วงแรกครับที่มันกำลังอยู่ครับ
โอ้ โอเคครับผม ขนาดโตแรกยังคักขนาดนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งโตเจ็ดเมตรครึ่งแล้วก็โตแปดเมตรนะว่ามันจะขนาดไหนครับผม โตเจ็ดเมตรอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นของช่างอะไรช่างนิดเหรอ โอ้ตัวเจ็ดเมตร อลังการ อุ้ย นี่ผู้ แล้วก็คือเท่แต่ว่าใส่ลูกฟุตบอลเลยเป็นไอ้กระลิงอิหยังก่อนไอ้ของเด็กน้อยเรียนตัวนี้ ใช่ไหมเนี่ยไปเอาของหลานมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้มีแต่ใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่ๆแบบนี้ทั้งเบิดสี่ดวง สี่โตนะครับสี่ลำนอกนั้นก็จะเป็นสี่เมตรแน่สามเมตรแน่นะครับ
ไปคนเดียวนี่ จับไว้ได้จับไว้
ไปมัดกับต้นไม้ไปก่อนเลยไปมัดกับต้นไม้ไปเลยเร็ว
ลมมันแห้งนะ
ไปมัดกับต้นไม้เลยไปถอยไปว่า โอ้ถอยไปเลยมัดกับต้นไม้นะ
ต่อไปก็เป็นตัวนี้ แต่ว่าเว้าใหญ่ทั้งนี้เนี่ยบ่ใส่สนุกบ่ใส่หยังก็ขึ้นแต่ว่าเขาเจ้าสิใส่อันนี้น้อยใส่แบบห้อยมันดังนะ นี่พี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแกล้งให้เบิ่ง
เฮ้ยพี่พี่คนละอันผมสั่งพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวเชื่อกัน
อันนั้นไม่ใช่พี่อ๋ออันนั้นเลย
อันนี้ประกอบแล้วเอาขึ้นเลยจังหน่อยนี่อันนี้สนุกเดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าจะเป็นยังไง อ๋อมันทำไมไม่ดังอ่ะ คนละข้างเหรอ มันต้องลีลาตัวจึงดัง <laughs> โอเคโอเคผ่านผ่าน
ใส่เบาดังกันนี่
ใส่เบาดังกว่านี้อีก
อันนี้มันลมล่างมันตีเลยใบมันเป็นใบสองใบ
โอ้ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือ ไฟข้างละ เจ็ดเมตร นี่ ทั้งหมดก็สิเป็นสามสิบกว่าเมตร ถ้าถ้าสายว่าวเคยติดไฟก็สิฮู้อยู่ขนาดว่าว สองเมตรห้าสิบเนี่ยก็ใส่เกือบสิบเมตรแล้วนะครับ อันนี้ว่าวเจ็ดเมตรห้าสิบ รอบเนี่ยตกสามสิบกว่าเมตร สุดยอดเลย แล้วผมสิขอเพิ่นแล่นนำตัวนี้แต่ว่ากะกะแล่นช่วยกันขอจับเบิ่งผมจะฮู้ว่ามันแห้งขนาดไหนครับผม นะ ครับคุณตาคุณตาวิ่งไหมครับวิ่งไหมคุณตาวิ่งคนเดียวได้ไหมเนี่ย ผมผมไม่ไหวใช่ไหมโอ้ผมนึกว่าจะวิ่งคนเดียว <laughs> ให้วิ่งคนเดียววิ่งได้ไหมไม่ไม่ได้เนาะโอเค <laughs> หยอกเฉยครับคุณตา <laughs> ก็หยอกคุณตาเลย <laughs> ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับของทีมงานเนี้ยนัดบุรีรัมย์นะครับ
เนี่ยนัดบุรีรัมย์ครับผม
สะเงะครับผม
ฝากติดตามด้วยครับช่อง YouTube ครับเนี่ยนัดบุรีรัมย์นะครับผม
อ่าฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยครับผม
นี่ครับเสื้อเสื้อเลยนี่
อ่าเผื่อ ช่องเนี้ยนัดบุรีรัมย์นะครับของพี่นัทนะครับ
เอาผู้ใส่ให้มัน
ทีมงานบุรีรัมย์
ผู้
อันนี้ยังไม่เฉลยว่ากี่เมตรแต่ถ้าให้ผม
อ่าเดาเอาเลยเอาเลยอ่ะ
เดาก็ประมาณหกเมตรครึ่ง
ให้เดากัน
อันนี้เป็นภาพวาด
อ่าดูภาพวาดอ่ะจับดูนะยกได้ยกยกได้อ่ะ อ่านี่ครับ
โอ้ ยอดเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จ
โอเคครับ
ติดไฟไหมครับพี่ วาวใหญ่ทั้งเบิดนี่ มี ห้าตัว ห้าตัวใช่ไหมพี่
สองสามสี่ห้าหกหกตัวครับ
หกตัว
ประมาณนี้นะครับ ห้าหกเจ็ดครับวันนี้ตัวใหญ่น่าจะเจ็ดครับ
ตัวใหญ่น่าจะเจ็ดเนาะยังไม่
เพราะว่าเหลือของพี่ทอนอีกตัวหนึ่งครับ
โอ้ยังเอามาไม่หมดโอ้อลังการแห้งงานมิตติ้งน้อยๆแต่ของบ่น้อยนะครับ
ทีมงานมีสามมีสามตัวนะมีผ้าลายหมดแล้วแต่ว่าจะปล่อยแค่ตัวเดียวก่อนครับ
โอ้ครับ ไล่ธงชาติผู้ก็ต้องเป็นสีธงชาติคือกัน อันก่อนน่ะ วาวสีเหลืองผู้เป็นสีเหลือง ใช่ไหมพี่ อ่าเห็นบ่ดิเป็นเอาไล่ธงชาติออกมาสิไปใส่อันธงชาตินะครับเชือกตัวนี้ก็ สามจุดห้า มิลเท่ากัน อืมแล้วตัวใหญ่ใช้เชือกตัวไหนพี่
ตัวนี้เหมือนกัน
ตัวนี้เหมือนกัน
มันลากได้ยันแปดเมตรแปด
โอ้ ร่างการแห้งขนาดเลย
สั่งทำพิเศษ
ครับ
ถ้าเราสั่งปกติเราจะได้
โอ้ นี้ปกติ
อันนี้ใหญ่กว่าสามเท่าของตัวนี้
ครับ
เฉพาะว่าวใหญ่
เป็นเวลาสามปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งห่มกะแบ่งกินข้าวกะกินนำกันจนไทบ้านเพิ่นเว้าว่าเฮาเป็นแฟน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นลบบั้งไฟ
สรุปเป็นโตเขียวก่อนคือเก่านะครับเพราะว่าตัวนี้แต่งบ่ทันได้แล้ว
ต้องต้องย้ายหางต้องย้ายหาง
แมนทุกคนพร้อมแล้วนะเดี๋ยวไปเบิ่งทุกคนก่อนฮะพร้อมแล้วย้ายหางแล้วเรียบร้อย
ดึงว่าวถอยหลังหน่อยให้เชือกมันตึง
เดี๋ยวผมสิแลน
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกัน
แลนสองคน วิ่งสองคนกับช่างเล่
เคยสัญญากัน
ถอยหลังไป
ไม่น่าผ่านบั้งไฟ
ถอยหลังไปถอยหลังไป
ที่ว่าวขอให้เจ้ามาเป็น
ถอยไป
ให้มีโอกาสในเด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้า
เอาเลย
พญาแถน
เดินสองไป
ฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน
ไป ไป โอ้
ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแลนบั้งไฟไปนำกันตบตาไอ้ห่มแดงหัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์
เดี๋ยวผมปล่อยนะเดี๋ยว
แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
ยอดเลย อู้ดิเบิ้งเบิ้ง แบบนี่
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกเพื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮัก
เดี๋ยว นี่ขนาดเยอะเลยนี่ เฮ้ยนี่บ่ตกอ่ะ อู้สุดยอด
เคยสัญญากันไว้
โอ้โห
ไฟมองเก่าเพิ่นสิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสในเด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสน
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาถุงมือไหม เอานี่
นำกัน
มือ ไปก่อน
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำ
จับขึ้นเล่ก่อน ไม่ได้วิ่งนาน พักแค่นี้
สัญญากันไว้
ไปไปเลย
ไม่ฐานบั้งไฟมองเก่าเพิ่นสิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน
อ่ะ
มีโอกาสโลกภัยที่เจอต้อง
โอ้ ผมไม่ไหวแล้ว
ไปได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถน
โอ้
คิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมัน
บ่ได้เล่นโดน
คงสิ
บ่ได้กำลังกายโดนบ่ไหว
เจ้ามา
แบบนี้ต้องไปเล่นใช่ไหม
แสน
อ่า
สองสองแม่มองเห็น
ให้เออ
เห็นลายเบ้าไง
คงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสน
ปล่อยตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าวของพี่นัท
นำอาย
นี่ว่าวใหญ่เป็นวาดลาย ขนาดประมาณหกเมตรหกเมตรครึ่งนะครับ
ช่วยกันด้วยสองคนด้วย
มาดู
ไปช่วยพี่ทิศเอด้วยเร็ว
ตอนกลางคืนนี่ก็อาจจะเห็นบ่ชัดปานใด แล้วก็เดี๋ยวพี่น้องจะเห็นตอนเอาเอาลงยามเช้านี่คือแบบงามแห้งสุดยอด
ไม่ได้ติดไฟนะครับเพราะว่า
อ่าหลายๆดวงหกเจ็ดดวงอยู่ทั้งฟ้าเอาตอนเอาลงนี่หลายๆดวงนี่
ตั้งหลักไม่ทันนะครับ เดี๋ยวรอไปแข่งก่อนนะ
จะบอกยัก
มันมันจะ สวยงามมิตรบอกยากนะอ่ะมาเบิ่งตอนขึ้นลำนี่นำกันครับ
อลิสไปช่วยครับว่า
เอา
ไปแล้ว
ไปไป
โอ้ อันนี้ไฟดวงเดียว แมบแมบแมบนะครับ ภาพอาจจะแนมบ่เห็นนะครับเห็นแต่ไฟ ที่ไหนถ่าเบิ่งตอนเช้าแล้วกัน สวยๆนะครับตอนนี้ก็มืดแล้ว อันนั้นดวงก้อนนั่นเห็นเห็นไฟเหรอครับสวยแห้งนี่พี่น้องเบิ่งตัวนี้ เดี๋ยวไปเบิ่ง ว่าวไล่ธงชาติ ไล่ธงชาติติดไฟนะครับ อ่ามันก็อาจจะบ่ชัดดอก เพราะมันมืดต้นเจ็ดเมตรครึ่ง ติดไฟแล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟพร้อมขึ้นแล้ว ดวงนี้จะเห็นอยู่หรอครับ ตอนขึ้นเห็นเป็นไฟอยู่ เพียงแต่บ่เห็นลำว่าว เอ่อทั้งลำมือซื่อ จังใดก็มารอเบิ่งตอนสอบ นะครับตอนเอาลง ไฟติดแล้วเรียบร้อยรอขึ้น สวยสวยสวย สวยสวย
ไม่ชอบไทย
ดวงใหญ่นะครับเอาลงไปข้างล่าง เจ็ดเมตรครึ่งอันนี้
มามาตามมาท่านผู้ชม
ไฟล้อมเลยอย่างหน่อยก็เห็นไฟตอนขึ้นครับเป็นเป็น อ่าเป็นวงเป็นหลุมวาวเลย นี่ โอเคเดี๋ยวเพิ่นพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะไปถ่าเบิ่งอยู่ตรงผลเลย ตอนมันขึ้น
โยนอะไรอย่างนั้นโยนอย่างนั้นเนี่ย
โอ้สวยครับสวยอุ้ยขึ้นแบบย่างซ่าๆอือสวย
พอพอก่อนพอก่อนต้นหางต้นปล่อยพุทธเลยปล่อยพุทธเลย เอาเลย
อือหือ สวยนะครับ ครับตอนนี้ว่าวใหญ่กะได้ขึ้น ถึงท้องฟ้าทุกโตแล้วครับ เหลือแต่พวกดวงน้อยๆนะครับก็สิมีติดไฟแบบรอบโตสองโตข้างบนนะครับเดี๋ยวมื้อเช้าจะมาเบิ่ง ตอนเพิ่นเอาลงแล้วกันว่าวใหญ่หลายๆโตแล้วก็ว่าวน้อยอยู่นี่นี่เพิ่นก็สิเอาขึ้นทั้งเบิดในคืนนี้นะครับแต่ว่าก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า เอ่อมันมันแนมบ่เห็นนะครับมันถ่ายยากถ่ายลำบากนะครับถ่ายตอนเช้าอีกเทื่อนึงแล้วกัน ครับเศร้ามากอะว่าวตกนะครับสองโตสามโตเหลือว่าวยักษ์อยู่ บนนี่ประมาณสามโต นี่ อันนี้มันตก
พี่ลุงวันนี้หักเมื่อคืน
หักเหรอ
หักครับ
โอ้ ลมแรงใช่ไหมเมื่อคืน
แรงครับ
โอ้หักตัวหนึ่งว่าสันนี่ เออแล้วก็ตัวสีเขียว ของช่างลิฟต์ตก ตอนนี้เพิ่งกำลังสิเอาวาวยักษ์ลงครับตัวนี้รุ่นนี้ห้าเมตร รุ่นเอ่ออันนี้เจ็ดเมตร เดี๋ยวจะได้เห็นเจ็ดเมตรเอาลงอยู่นะครับตัวนี้ ว่าวยักษ์เหลือจักโตนี่ โอ้เลย
ไม่ขมำวะเยอะ
มีตัวบนตัวหนึ่ง ว่าวยักษ์อยู่บนฟ้าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสามตัวสี่ตัว ตกไปสาม โอ้ตกประมาณตอนตีห้า อันนี้ อันนี้เป็นตัวกี่เมตรครับอันนี้ห้าเมตรใช่ไหม
อันนี้ห้าเมตร
เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นเอาหาเมตรลงน้ำกันเลยครับ ลมมันเริ่มจะหมดแล้วเนาะ
ใช่
เป็นเวลาสามปีละเดนอลา ที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่ค้อวังยังจำได้เจ้ากับอ้ายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกัน บ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำก็แบ่งห่มก็แบ่งกินข้าวก็กินนำกัน จนไทบ้านเพิ่นเว้าว่าเฮาเป็นแฟน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นลบบั้งไฟไปนำกันสบตาใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่น
เดี๋ยวธรรมชาติเลยเนี่ย เอาลุงผมขอ ไอ้นี่ มา ลองเบิ่งกันนะมันหนักขนาดใด
อยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันใหม่หน้าฐานบั้งไฟหม่องเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอจงเศร้าสาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถน
อุ้ยสวยแห้ง
คิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน
เอาดูลุง เอง
หนักนะขนาดแบบต่ำๆขนาดลมบ่มียังหนักเพราะว่า
เอาพี่ลงมาก็ได้ไปพี่ลง
มันใหญ่ เบิ่งข้างบนนึกว่าน้อยๆบ่แม่น เอาลงมาข้างหน้าเอ้ยเขาลงมาข้างล่าง โคตรใหญ่เลย เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นเอาโตเจ็ดเมตรลงนำกันโอ้โห ดึงผู้เดียวบ่อยู่กัน
ปล่อยเลยปล่อยอยู่ครับถ้าทำยังไงไงก็อยู่
อ๋อถ้าเออถ้าใส่ไม้มันก็สิดึงง่าย
ถ้า อย่าไปเล่นฝีมือเลยถ้าไม่ล่ออย่างเงี้ยไม่มีไม้หมดสิทธิ์ตัวใหญ่
อืม
เดี๋ยวระวังมันกระดก
ใส่ไม้ด้วย
กระดกมันไม่กระดกหรอกมัน
โอ้ตกตก เดินเองเลย
ไปจริงเดี๋ยวจะโทษทำเลย
เอาจริงดิ เอาลองดูมาเอา
ไปจริงนะ
ผมผมไม่ผมไม่กล้านะครับผม
เอาลองดู
ช่วยหน่อยวะ บอกแล้วนี่มือเปล่านี่ นี่ตอนไม่เจอลมมันก็เงียบโทน
เอาลองมึงกันเลย
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
เมื่อคืนแกยังไม่ได้ดึงอยู่
เข้าป่าอ้อยอีกรอบเลย
ไม่ได้นะพี่ต้องมีไม้อย่างนี้ยื้อมันไว้นะ
เออ
เล่นว่าว
ได้ไหม สุดยอดไหม
ไม่ได้ครับ
ได้เลย
ไม่โดนเลยพี่
ไปไปเลยไปเลยลงด้วยเลย เอาให้ลงเลยลงเลยลงเองเลยโอ้
ว่ามันบ้านที่ตาแดดหน้าดำตั้งแต่เศร้าหอดคำกะคาแต่เล่นบังไฟ สิมีผู้สาวภายแน่สิมาสนใจสิพาไปตอกบังไฟกับอายสองคน ผู้เบาไทยบ้านที่ทนแต่ทนฝนบางเทื่อก็แลน้ำก้นไปหาลอตามภาษา
แม่ไม้มาเร็ว
เดี๋ยวขึ้นถึงฟ้าสอด
โดดเลยโดด
สายตาแนมหา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปน้ำบ่อไปน้ำกันบ่สิพาไปเที่ยวไปเลาะให้มันสุดสาย เราเว้นเป็นฟ้ากับทักหามิตรสหายพวกหมูสูอยู่ใส่ปะไปหาดงควัน ที่นี่เลย สิงดงคนเฝ้าเดินสายเที่ยวเลาะออกหาเป้าหมายมองใดมีควันนอกกะเฝ้าแวะหาดงควันแต่เศร้าจนว่าหอดสายเที่ยวเลาะกับพวกสหายไปหาดงควันบังไฟ
ได้ได้จังหวะ
คนงามคือน้องมาร่วมเดิน
เอาจับจับไม่จับไปแล้วมันดึงแล้วตอนเนี้ยเอา
เที่ยวหาบังบังไฟ
เร็วอ่ะเอาไป
ไปหาลอง
เราเล่นใหญ่ เร็วลงเลย
ที่นี่เลย
เร็วอ่ะลงเลยเอาเลย
พุ่นเนี่ยพุ่นเนี่ยพุ่นเนี่ยไฟพุ่นพุ่นพุ่น
มันขึ้นแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
สุดยอดเลย
โอ้ เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โหไปรับหัวไปรับ
ไปน้ำบ่อไปน้ำกันบ่สิพาไปเที่ยวไปเลาะให้มันสุดสาย เต่าเว้นขึ้นฟ้ากับทักหามิตรสหายพวกหมูสูอยู่ใส่ปะไปหาดงควัน
ดึงแบบ เออดึงแบบมันแบบเอาเป็นเอาตายแบบตายลงเองครับพี่น้องมันแบบอันนี้ลง ลมมันหมดใช่ไหมครับเมื่อกี้
เอามันเลยหัว
โอ้มันเลยหัว มันเลยหัวเดี๋ยวมันจะลมมันผ่านมันบ่มันบ่
กลับไม่ทัน
โอ้
กลับคืนไม่ทัน
เออมันเลยลงเลย
ก็เล่นว่าวไม่เคยสนุกที่ไหนวะที่นี่มาก่อน
ตัวเขียวมาแล้ว ผมเล่นมาว่า
คนงามคือน้องมาร่วมเดิน
ผมบอกว่า
สิหาคนงามไปเที่ยวหาเบิ่งบั้งไฟ
กลางคืน ตกกี่ทุ่ม
ไปนำกันกับอ้าย
โอ้
ไปหาเลาะดมควัน
ตกเมื่อเช้าเนี่ยตกเองหรือว่าเอาลง
ตกเองครับ
ตกเอง
ที่นี่เล
โอ้
ย
ยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปคุยกันก่อนเดี๋ยว
สิงดมควันเศร้าต้องเฝ้าเดินสายเที่ยวเลาะออกหาเป้า
เดี๋ยวไปเก็บก่อนครับ
ไปเก็บก่อน
หมายมองได้มีควันเฮากับเฝ้าแวะ
โอ้ ย แค่ขนเบากับเมื่อยแล้ว
หาดมควันแต่เศร้าจนว่าฮอดสายเที่ยวเลาะกับพวกสหายไปหาดมควันบั้งไฟ
ยอดแห้ง เหลือกี่ตัวเนี่ยตัวใหญ่
อยากให้คนงามคือน้องมาร่วมเดินสาย
ตัวใหญ่กะลงเบิดได้เรียบร้อยนะครับตัวที่ถ่ายบางหันนี่ก็จะเป็น
สิหาคนงามไปเที่ยวหาเบิ่งบั้งไฟไปนำกันกับอ้าย
เอ่อ ตัวที่หักหัวลงบางหัน ยืดยุดสุดกระชากสุดหัน
ไปหาเลาะดมควัน
ตัวที่ถ่ายลงเอง โอ้โหนั่นอันนี้แปดคูณสามเมตร
ที่นี่เล ย โอ้พุ่นเน่พุ่นเน่บังไฟพุ่นพุ่นพุ่น โอ้โห สุดยอดเลย
โอเคครับสำหรับความสนุกสนานในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นำแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะ มีคลิปม่วนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณพวกพี่ๆเพิ่น นะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ มีอย่างหลายติดตามคลิปหน้านะครับว่าจะ ไปถ่ายอยู่ไสถ่ายจังใดนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ พี่ครับเดี๋ยวผมจะขอลากลับแล้วนะครับ
สามปีละเดนอลา ที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอ้ายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกัน บ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งห่มกะแบ่ง